วันนี้เราจะมาลงสีตัวเจ้าก็อดซิลล่ากันนะครับผม หลายคนอาจจะจำได้ว่าผมได้เคยปั้นก็อดซิลล่าเอาไว้ในคลิปแรกๆแล้วนะครับ ตอนนี้ยังเป็นดินดิบอยู่ แล้วดินที่ผมใช้นะครับ เป็นดินจากสุพรรณบุรีที่บ้านผมเองนะครับผม วันนี้ผมเลยจะพามาดูในขั้นตอนต่อไปนะครับ พอปั้นเสร็จแล้วเนี่ยงานดินสุพรรณตัวเนี้ย มันต้องเอาไปเผาเพื่อให้เกิดความแข็งแกร่งขึ้น พอเผาเสร็จปุ๊บมันก็จะแข็งพอที่จะทำให้เราลงสีได้แล้วฮะผม จากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เริ่มลงสีกันแล้ว สีที่ผมใช้จะเป็นสีเซรามิกนะครับผม ผมได้เลือกโทนสีที่ดูสดใสนะครับ เพื่อให้งานนี้ดูมีชีวิตชีวา แล้วก็ ให้งานของผมที่ตั้งใจไว้เนี่ยได้ถ่ายทอดออกมา ให้มีทั้งสีสันและรูปร่างที่มันดูโดดเด่น เพื่อให้เห็นปุ๊บเนี่ยสัมผัสได้ถึงความน่ารักโดยทันทีของงานนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆหรือผู้ใหญ่นะครับผมให้สามารถเข้าถึงเสน่ห์ของงานชิ้นนี้ได้เหมือนกันนะครับผมในการลงสีเนี่ยผมต้องใช้ทั้งความละเอียดแล้วก็ความใจเย็นในการลงสีผลงานนะครับ เพื่อให้สีนั้นเกิดความสม่ำเสมอนะครับผมเพื่อจะได้ไม่ให้สีบางจุดนั้นเข้มเกินไปหรืออ่อนเกินไปจนทำให้สีทั้งตัวนั้นไม่เท่ากันนะครับผมพอเราลงสีเสร็จเนี่ยนานก็ต้องผ่านการเผาอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทำให้จากสีที่มันดูด้านๆเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นสีที่มันดูมันวาวสดใสทำให้ตัวงานเนี่ยดูมีมิติและมีความสะดุดตามากยิ่งขึ้น และเนี่ยแหละครับ คือก็อดซิลล่าที่ผมปั้นมาจากดินสุพรรณบุรี จนกลายเป็นงานที่มีสีสันเงางาม และรูปร่างที่ดูน่ารักโดดเด่นตามที่ผมหวังไว้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมและสนุกไปกับความน่ารักของงานชิ้นนี้เหมือนกับผมนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับผมได้เปิดคอร์สสอนเรียนนะครับผมไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่สามารถเข้ามาเรียนกันได้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ